เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคัดพ่อแม่พันธุ์กบนะครับ ที่จะเพาะคืนนี้ นะครับ เดี๋ยวมาคัดกันว่ามีวิธีการคัดยังไงเนาะ ให้ สามารถ พักเป็นลูกอ๊อดเป็นตัวที่สมบูรณ์แข็งแรงได้นะครับ นะครับ นี่ให้ดูอันนี้พันธุ์สีเหลืองทองเนาะ พันธุ์สีเหลืองทอง นะครับ นี่ดู ตุ่มใต้คางนะครับ นี่ ดูนิดนึงนี่เห็นไหม ดำดำ เห็นไหมครับนี่ ดำดำนะครับ อันนี้พร้อมแล้วก็สีดำชัดเจน นะครับอันนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้อายุก็จะใช้ประมาณแปดเดือน นะครับขึ้นไปถึงสองปีนะครับที่จะมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่จะมาเป็นพ่อพันธุ์เนาะ อ่าน้ำเชื้ออ่าเดี๋ยวดูสิ อ่าแล้วก็ อ่า ดูรัดแน่นเลย นะครับ ถ้ารัดแน่นแบบนี้พร้อมแล้วนะครับ นี่ รัดแน่นแบบนี้พร้อมแล้วนะ เนี่ยใช้ได้เลยนะครับตัวผู้ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราปล่อยลง บ่อเพาะเลย นะครับ นี่ก็พันธุ์สีเหลืองทองนะครับเป็นตัวเมียนะครับ อ่าตัวเมียจะไม่มี เห็นไหมจะไม่มีตุ่มสีดำๆใต้คางเห็นนะครับนี่ จะไม่มีนะครับ วิธีดูนะครับเราก็ใช้เวลาแปดเดือนนะครับอายุแปดเดือนถึงสองปีนะครับไข่จะสมบูรณ์แข็งแรงนี่เราก็ขูดตรงเนี้ย ได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ยจะดังแควกแควกเหมือนกระดาษทราย นะครับเนี่ย เนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะ ไปเดี๋ยวใส่กระชังเพาะเลย นี่ครับพ่อแม่พันธุ์ที่เราคัดมาได้นะครับ เราก็จะปล่อยลง ไปลงไป ปล่อยลงกระชังเพาะเนาะ นี่ นะ เราก็ปล่อย แบบนี้ก่อนแบบแห้งๆไปเนาะ ให้แห้งๆไปก่อน แบบนี้ นะครับ ก็ประมาณสี่ทุ่มเราค่อยเปิดสปริงเกอร์เนาะอันนี้แบบ ผสมเทียมนะครับ นะครับแล้วก็อ่าเช็ค สปริงเกอร์แล้วใช้ได้นะครับแต่เราจะเปิดอีกทีตอนประมาณสี่ทุ่มเนาะ โอเค ครับเราก็เริ่มเปิดน้ำให้นะครับตั้งแต่ สี่ทุ่ม นะครับหรือว่าลองถ้าใครอยากจะประหยัดน้ำนะครับก็ สักเที่ยงคืนนะครับหรือตีหนึ่งก็ได้นะครับ กบก็จะเริ่มร้องครับเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ครับ สักประมาณตีห้านะครับ เราค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง เพราะช่วงนั้นนะกบจะเริ่มไข่ นะครับเริ่มเกาะ เริ่มเข้าคู่แล้วก็เริ่มไข่เนาะ แต่ค่อยมาดูกันตอนเช้าครับท่านผู้ชม เกาะคู่กันอยู่นะครับ เรามาดูผลการเพาะ เมื่อคืนว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็ได้ผลนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ยังเข้าคู่กันอยู่นะครับ นี่นะไข่เทียบเลย แต่จะย้อนแสงนิดนึงนะ มาดู ยังเข้าคู่อยู่ ไข่เต็มเลย เดี๋ยวก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเผื่อฝนมานะครับ อากาศร้อนหน่อยนะครับ ถ้ายังเกาะคู่อยู่แสดงว่ายังไข่ไม่หมดเนาะ เดี๋ยวปล่อยปล่อยก่อนนะเดี๋ยวให้เขาไข่หมดก่อน ข้างบนก็ไปไข่ข้างบน ยังเข้าคู่กันอยู่ ปล่อยเนาะ